หนุ่มกรรชัย เล่านาทีคุยกระติก ถึงกับอึ้ง
สบู่สกินเดียวเพื่อสุขภาพผิวของทุกคนในครอบครัวจากแหลมทองการแพทย์
ล่าสุดพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัย ก็ได้พูดถึงเรื่องราวปมการเสียชีวิตของแตงโม ที่เกิดขึ้นผ่านทางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่า การเสียชีวิตของแตงโมเป็นอุบัติเหตุที่ดูมีเงื่อนงำ พร้อมพูดถึงประเด็นที่กระติกไปขอขมาแม่แตงโม แต่กลับถูกวิจารณ์หนักถึงเรื่องประเด็นการถกเถียงแม่เสียงแข็ง รวมถึงยังถูกมองว่าไม่เคยเห็นร้องไห้ ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็เล่าให้ฟังว่า เอาจริงๆผมได้คุยกับกระติก มันเป็นเรื่องของ mindset เป็นพื้นฐานในความคิดของเขา คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเขาคิดว่าเขาไม่ได้ผิดอะไร เขาไม่ได้ช่วยแตงโม เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น เขาก็ไปอธิษฐาน เขากลัวนักข่าว เขาตกใจ ทุกสิ่งทุกอย่างถามว่าในมุมของเขาเขาผิดไหม เขามีสิทธิ์จะคิดได้ ทำไมไม่โทรหาแม่ แม่ไม่ใช่นักประดาน้ำ ก็ต้องโทรหาคนอื่นมาช่วยก่อน เขาไม่ได้ผิดที่คิดแบบนั้น แต่มันไม่ควรพูดในสถานการณ์แบบนี้ สถานการณ์นี้มันละเอียดอ่อนมาก นอกจากนี้หนุ่มกรรชัยยังเล่าอีกว่า เมื่อคืนได้โทรไปคุยกับกติก ผมได้คุยกับเธอ เมื่อวานผมก็ได้คุย เมื่อเช้าผมก็คุยกับเธอ ผมพยายามที่จะบอกเธอว่า กติก ทำแบบนี้ไม่ได้นะ คนเราต้องเข้าใจโลก เข้าใจความสูญเสีย ในขณะที่ผมคุยผมได้ยินเสียงเด็กลูกสาววัย5 ขวบของเธอ นั่งอยู่ข้างๆ เหมือนบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องร้อง แม่ไม่ต้องร้องแล้ว เมื่อเช้าผมก็คุยกับเพื่อนคนหนึ่ง เขาบอกว่าเขาคุยกับกติก กติกก็ร้องไห้อยู่กับเขา แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กบอกว่าอย่าร้อง ผมได้ยินกับหูเองเมื่อเช้าเลย เขาบอกว่าตอนนี้ลูกเขาไม่ได้ไปเรียนหนังสือ ไม่กล้าส่งลูกไปเรียน กลัวจะมีปัญหา อยากฝากถึงประเด็นที่เกิดขึ้นกับตัวกติก ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเด็ก ขอร้องอย่าไปลงรูปเด็ก อย่าไปพาดพิงถึงเด็กมันไม่เกี่ยวกัน การที่บอกว่าขอให้ลูกเขาตาย อย่าเลย เราต้องแยกกัน อะไรที่เขาตอบไม่ดี ไม่ควร หรือจำเลยสังคมก็ต้องแยกไป ส่วนเรื่องกรมธรรม์ประกันชีวิตของแตงโม ที่ได้จากรายการรายการหนึ่ง ที่ธัญญาธัญเรศเป็นพิธีกร หากแตงโมเสียชีวิตเงิน1 ล้านบาทจะตกไปเป็นของลูกบุญธรรม ซึ่งก็คือลูกของกติก 1 ล้านตอนนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่ว่ามีจริงไหม ถ้ามีจริงกติกก็ควรคืนให้กับคุณแม่ไหม เพื่อจะเป็นการแสดงความจริงใจ แล้วถ้ากรมธรรม์นั้นมีเงินอยู่จริง ได้เงิน1 ล้านบาทจริง ลูกของกติกเป็นผู้รับผลประโยชน์ก็จริง กติกแฟร์ๆกับแม่เขาเลย บอกแม่เงินแตงโม แม่มีสิทธิ์ที่จะได้ แล้วคืนแม่ไปอันนี้เป็นการแสดงความจริงใจอีกอย่างหนึ่ง ทั้งนี้นะคะ ทางเล่าข่าวก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้เพื่อการที่จะให้ชาวเน็ตบางส่วนที่ยังพาดพิงถึงตัวเด็กอยู่ ได้รับรู้ว่าไม่ควรทำนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และเป็นกำลังใจให้ทีมเล่าข่าวด้วยค่ะ รับรองว่าเราจะมีข่าวให้ทุกคนได้ฟังอีกแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ